เตรียมตัวครับ3 2 1แม่ยิ้มค้างไว้กอดอก
มองกล้องครับยิ้มจิกกล้องไปเลย
โอเค
นี่ครับ
ดีครับโอเคขออีกรอบหนึ่งครับแม่คราวนี้แบบแม่มองแบบเหมือนมองมาแปลงฝั่งนี้บ้าง มองสองฝั่ง
ทางนี้อะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ แม่เดินเร็วขึ้นหน่อยครับ โอเคเดินผ่านไปเลย โอเคดี
เอา
ติดตามช็อตสวยๆเมื่อกี้ได้ที่
ได้ที่ไหนรวยลั่นทุ่งรุ่งอรุณ โคตรขาย
เพิ่งพักมาเมื่อกี้มานั่งอย่างเงี้ย อะไรนะ
อะไรพี่พูดกับพี่ชื่ออะไรนะ
ทั้งคู่ พูดในกล้องพูดในกล้อง
เอาเหรอ
เพิ่งพักอยู่เมื่อกี้
คนละประเด็น
ฮะ
คนละประเด็น
เพิ่งพักอยู่เมื่อกี้
เมื่อกี้
มานอนอีกแล้ว
เรา ระหว่างรอเวลานะครับคุณผู้ชมครับ
รอแสงแดด
ใช้เวลาในการประชุม นะครับประชุม
อ๋อประชุมเหรอ
ใช่แล้วครับ
จริงเหรอ
กำลังจะเข้าสู่
นั่นเหรออุ้ยขยัน ยูทูบเบอร์ใช่ยูทูบเบอร์อะไร จะวางที่ไหน ที่รถเหรอ
คือปะล่ะ
เอาอะไรไอ้ตัว
ออกกำลังกายกันนะครับ คุยที่ห้องหนักแล้ว 1 2 3อ่ะคราวนี้ผมขอมือ กดไลค์2 3 2 1เอาใหม่ครับ นิ้วให้เยี่ยม3 2 1เยี่ยม อีกรอบครับ3 2 1
รู้สึกไหม พูดก่อน
ชีวิตมันน่าเบื่อ
มันไม่ใช่ไงมันจะมา <laughs> อะไรเนี่ย มาแอบถ่ายแล้ว บ้า
ถ่ายชีวประวัติพี่
เออ
ไป พาไปดู อาบน้ำ วัว
เฮ้ยเออ reflect เออเออเออ เออ แต่มันสะอาดนะ มีเลขด้วยอะ เย็นไง
พ่อเปิดตัวมาทางแดดนิดนึง เหยียบทางแดด
เออนั่นแหละค่ะ เฮ้ยตัวนั้นจะออกมา
มีเป็ดเข้ามาตรงนี้มีเป็ดมานี่
มีเด็กรับไหมเนี่ย ตายตายตาย
พ่อเปิดหน้าหนึ่ง ไม่ต้องมองไม่ต้องมองกล้อง
อุ้ยเฮ้ยผมเหมือนกันเลย
เดี๋ยวนะขออนุญาตนะ ผมขอผ่านนี่นะครับเดี๋ยวคุณพ่อ
อุ้ยมันมีเลข
พ่อตรงนี้นะพ่อตรงนี้ มีเป็ดตรงนี้ครับ ผมขอฉีดน้ำข้างบนได้ไหม
เอาวะ เด็กถือรีเฟกคนใหม่
เยี่ยมเลย เยี่ยมจริง
นะตั้งแล้ว
ป่า
ๆถ่ายเลยครับถ่ายเลย
พ่อไม่ต้องถีบเข้าไปเยอะเราสร้างภาพเราสร้างภาพ
แล้วอาบแบบ แกล้ง ตูดเย็นหมดแล้ว
นางชอบ
ปัดรีเฟกตามปัดรีเฟกปัดรีเฟกตาม
เปียกข้างนั้น โอเคทีนี้ขอดูตอนขัดถูหน่อยครับ
ตัวไหมคะ
โอ้ไม่มีแล้ว
อ๋อเหมือน
โอ้มี
แมวอะนะนวดหัว
ไอ้นี่ก็เอามีไม้เก่า
อ๋อ
มีไม้เก่า ผมขอตรงนี้หน่อย
อิจฉาวัว ก็มีคนอาบน้ำให้ไหมคะ เอ้ย ลงไปโอตาโบนะ
<laughs>
ทำไมไม่ตอบอะครับ
<laughs>
เห็นกล้องเงียบเลยอะไม่ตอบเลยอะ
หลักฐานเป็นหลักฐานชั้นดี
แอบถ่ายพวกชอบแอบถ่าย
<laughs>
ย้ายถิ่นฐาน หลบฉากหลบฉาก40 กว่าไร่ อาจารย์40 กว่าไร่
ทั้งหมดเหรอ
เนี่ยละแวกทางเนี้ยของเขา
ก็น่าจะตามถนนเนี่ย
ใช่ ยาวเลย
นั่นแหละ เนี่ยมาถึง ฝั่งนั้นใช่ไหมไม่ใช่
เขาบอกเมื่อกี้เขาสัมภาษณ์อยู่40 กว่าไร่
นี่ก็ไล่หนึ่งแล้วจ้าเนี่ย
อืม
นี่ก็ ตารางวาหนึ่ง
อืม
4 ตารางวา
40
4 งานไม่1 งาน
กี่โมงอะ
รอแสงครับ ไปมองเห็น
บ่าย 3
ดูตรงนี้เลย จะได้เดินดู ต้นเตี้ยๆ
อืม
อินเสิร์ตหนึ่งแล้วค่อยไปอินเสิร์ตเปิดน้ำ
น้ำหยดอ่ะ
ขายปุ๋ย
เอาใครจะ
เอา
ขายปุ๋ยขายปุ๋ย ฟางตรงนี้ไหมตรงนี้นะ
ได้ เหยียบ ได้แหละ พี่ปิ๊กจูนเอาไฟเปิดกล่องก่อนกล่องก่อน เออฟิวมา
เอาอะไรนะ
เอาไฟสีแดงเปิดด้วย จอเลย
พอไหม
ไฟเหลืองได้ครับอาจารย์ไฟเหลือง
ไฟเหลือง มันต้องปรับตรงไหนนะ BT ป่ะ อ๋อ
การไปอยู่ข้างบนแล้วยิงลงมานะ
นี่เหรอ
ยิงเฉียงจากฝั่งนี้แหละ ใช่
ติดแล้วไม่ติดใช่ไหม
Rising Sun รุ่งอรุณ โอ้ดูดี โอเคครับพี่เปียกเอาวางใหม่นะ3 2 1ว่าง โอเค เปลี่ยน เอาเป็นสโลว์ดีกว่า แรงโคตรปะ
อะไร เอาไหม
โอเค3 2 1ว่าง โอ้ดูดี ถือว่าได้
เทคเดียวเลยเหรอ
ว่าชอบ เดินน้ามาหรือว่า
เลยที่เราต้องดูตลอดเลยมันคือเอาโรคก่อนโรค
โรคเพลี้ย โรคไวรัสเข้าต้น
โรคไวรัสเข้าต้น
แล้วตอนที่เข้าฝักเนี่ยต้องฉีดต้องใช้ยาพวกเชื้อราพวกอะไรเนี่ย
และแมลงหรือหนอนที่กังวลมากๆเลย
หนอนเจาะ
หนอนเจาะต้นจริงๆมีตัวอย่างให้เห็นนะคะหนอนเจาะต้นนะคะเพราะว่าด้วยความอุดมสมบูรณ์ของเขามันต้องมีหนอนกวนบ้าง
ตอนนี้งานเสร็จแล้วนะครับ ถ่ายเสร็จเรียบร้อยของวันนี้ จะให้ดูว่าทำไมต้องถ่าย ตอนเย็น ถ่ายตอนเย็นทำไมถึงดีกว่า เดี๋ยวให้ดูแสงตอนเย็นนะ นี่ เห็นไหมฮะ แสงตอนเย็นเนี่ยคลีน ใสสุดๆแล้ว เก็บของ เก็บข้าวเก็บของ แล้วก็ยังเหลืออีก 2 วันสำหรับสุพรรณบุรี ไปดูพรรคพวกก่อนว่าทำถึงไหนแล้ว
ไปไหนแล้วอ่ะ อ๋อ ถอดดอกแล้วถอดปลั๊กด้วย
เสร็จแล้วนะ
ยัง
เหลืออะไร
insert case เดี๋ยวเปิดตัวนะครับ เปิดตัวเท่ๆตัวเกษตรกรชั้นเซียนแล้วก็ถอดดอกดูฝัก
อ๋อนึกว่าเสร็จแล้ว ไปทำงานกับจารย์ท็อปไหม
เดี๋ยวแม่มองกล้องแล้วแบบ แม่กอดอกก็ได้แม่กอดอกก็ได้ เออ เอาเดี๋ยวเอามือลงก่อนแล้วเดี๋ยวผมบอกกอดอกแม่กอดอกนะแม่มองกล้องค้างไว้ก่อน เตรียมตัวครับ3 2 1แม่ยิ้มค้างไว้กอดอก
มองกล้องครับยิ้มจิกกล้องไปเลย
โอเค อีกทีนึงครับแม่เดี๋ยว
จะเอาเดินนะเอาเดินเรียบเรียบ เดินเรียบเรียบแปลงนะ
ได้ได้
แม่ไปตรงนั้นก่อนก็ได้ครับ
เดี๋ยวแม่เดินมาทางนี้แล้วกันพี่เปียกแล้วผม
เดินไปนี่เหรอ
ไม่เดินจากนู่นมานี่ แล้วแม่ก็แบบมอง
แม่มองกล้องนะ มองกล้องนี่เดินมองแปลงกระดอกไม่เป็นมองกล้อง
มันแปลงทางนี้นะ
มองแปลง แม่เดินมองแปลงแม่ไม่ต้องกอดอกก็ได้
ได้
โอเค
โอเคเดี๋ยวเพิ่ง
วันช็อตแม่เยอะๆอุ้ยท้องฟ้า
3 2 1
นี่ครับ
ดีครับโอเคขออีกรอบนึงครับแม่ คราวนี้แบบแม่มองแบบเหมือนมองมาแปลงฝั่งนี้บ้าง มองสองฝั่ง
มองทางนู้นทางนี้อะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ซ้ายขวาซ้ายขวา
โอเคซ้ายขวาซ้ายขวา มองฟ้ามองฝน โอเคครับ3 2 1คือจังนางสาวไทยนะแม่
มองไปทางซ้ายหน่อยครับ
แม่เดินเร็วขึ้นหน่อยครับ โอเคเดินผ่านไปเลย โอเคดี
โอเคเอาแม่ยืนตรงนี้หน่อยครับ เอาข้างหลังเหมือนแม่เนี่ยยืนมอง
ได้
แปลง
ได้ แม่มายืนตรงนี้ครับแม่
เอาไง
ตรงนี้แหละ
หันหลังเหรอ
ใช่
หันหลังแล้วก็มองซ้ายมองขวาเหมือนกับเรากำลังดูแปลงนะไม่ต้องเดินครับ
ไม่ต้องเดินแม่ยืนตรงเลย
เนื้อดูดอกนะ
ใช่3 2 1โอเคดีอีกรอบนึงครับ นะ3 2 1
อยากไอ้นี่จับใบแบบว่าจับใบจับต้น
โอเคดี
เดี๋ยวแม่มีหนอนไหมแถวนี้
มีอยู่
เราดูนะ
แต่หนอนถ่ายรูปไปแล้วแหละหนอน
ใช่หาหนอนหาหนอน
หาหนอนก่อน
หนูฝากซียูให้แม่เลือกใบสวยๆด้วยนะหมายถึงว่าจับใบเลย
ก่อนไปหาหนอนก่อน
แม่เล่นไปเลยแม่เล่นไปเลย
ดูอะไรนี่ไงเอาตัวมันเหรอ
ใช่
นี่
โอเคเดี๋ยวซียูกัน
อุ้ยตัวใหญ่
ค้างไว้เลย
แม่เอาวางใส่ฝ่ามือได้ไหม
มันดับ
แต่ว่าไม่กลัวหรอกพูดไปนั้น
ที่เปียกจอเลย
หนอนทอด
จอไปเลย
หนอนเลยนะชื่อหนอนอะไรนะ หนอนแดงไม่ใช่หนอน
หนอนกระทู้ป่ะหนอนลายหนอนกระทู้อะไรเงี้ย
กระทู้
หนอนแดงนั่นมันไอ้นี่
ลูกคาดอ่ะ
โอเคค้างไว้ก่อน10 วิ
มันต้องมี
โอเคเดี๋ยวซียูไปอีก
หนอนไม่ดิ้นให้เลย
มันครับแม่ผม นอนบอก
แม่เอาดึงเอามือดึงให้มันยืดออกได้ไหม ไม่ยืดเหรอ
ไอ้
ไอ้ยะ
ไม่ยืดไม่เป็นไรไม่ยืดเลย
แตกแล้ว
มันกลัวขี้แตกแล้ว
หนอนดิ้น
ค้างไว้
ดูงาน มีการทำงานให้ดูด้วย ว่าทำจริง
ตามถอดต่างได้ที่ Facebook รวยลั่นทุ่งรุ่งอรุณ
อ้าว พอเริ่มถ่ายแล้วมันดับ
โอเคดี
เดี๋ยวเอาตอนแม่ เปิด เปิดต้น
นี่เอาต้นนี้ดีใกล้
ได้ครับ
ได้ครับ
ตัวนี้
หลักฐานว่าใช้ทำ
เนี่ยเห็นไหม
ช้าๆนะแม่ช้า
เดี๋ยวขอหักนี่หน่อยแม่มันไม่เห็นขอหักหน่อยนะ
เห็นปะ
อ่ะ
ใส่กระเป๋าค่ะ
แป๊บนึงนะแม่
เห็นยัง
ยังแม่พี่เปียกติด อันนี้ผมเห็นทั้งตัวด้วยไงมีเดียมก่อน เอาใหม่นะแม่เดินเข้ามาเปิดใหม่
แม่วางก่อน
แม่วาง
วางก่อน
แม่วางก่อน
แม่วางก่อนแม่ถอยหลังนิดนึง
ถอยหลังนิดนึง
โอเคแล้วเอาหนอน
เอาหนอนทิ้งก่อน
ทิ้งก่อนทิ้งไปเลย
ทิ้งไปเลย
ทิ้งไปเลยก็ได้แม่
3 2 1แม่เดินมาเลย
แล้วค่อยๆค่อยๆช้าๆครับช้าๆ
ดึงยาง
อย่าเพิ่ง
เอาลงใหม่แม่เอาลงก่อน
เอาลงก่อน
ช้าๆดึงช้า
เดี๋ยว ผมขอ follow motion แป๊บนึง
ช้าๆนะครับเดี๋ยวผมนับแล้วแม่ดึงนะ
แป๊บนึงนะ3 2 1ดึงครับ
ดึงขึ้นเลยครับดึงขึ้นเลยโอเค
สวยบิดไปทางกล้องเล็กน้อย
แล้วแม่จะทำอะไรกับมัน
แม่ก็ทิ้งดิ
แม่ทำลายมันได้ไหม
แม่เอาเข้าที่เดิมก่อนเอาเข้าที่เดิมก่อน เอาเข้าที่เดิมก่อนเอาเข้าที่เดิมก่อนเอามือใหม่นะใหม่นะแม่ไม่ต้องมองกล้องนะตะกี้แม่มองกล้องไปนิดนึง ไฟมันดับ ต้องลดไฟลงนิดนึง โอเค
เดี๋ยวนะ
โอเค
3
2 1ดึงขึ้นครับ
ดึงขึ้นเลยครับดึงขึ้นเลย เอาลงใหม่แม่เอาลงใหม่
ละมุดเลย
ดึงขึ้นเลยนะครับไม่ต้องชะลอ
แบตก้อนบน3
3
มองไปที่ด้าน
อันนี้วัวเขาเลย
อันนี้เขาเรียกอะไร
โอเคจบ
จับใบซียูใบสวยๆให้หน่อยค่ะ แบบว่าใบไหนสวยแบบ ใบนี้ขอถ่ายแบบใกล้ๆแบบว่าดูเนื้อใบอะไรเงี้ยค่ะ
ที่ไม่เป็นโรค
ไฟตกอ่ะ
เอาอะไรนะ อะไรไฟแผงเหลืองคืออะไร
อะไรสี่เหลี่ยม
มันไม่มีไฟเลย
อ๋อเห็นอยู่ไฟสี่เหลี่ยมเอามาด้วย ได้อยู่
แม่เดิน
ติดตามช็อตสวยๆเท่ๆแบบเมื่อสักครู่นี้
แม่อยู่ตรงแม่มาเดินข้างๆได้ไหม
แม่เดินตรงนี้ก็ได้ แม่เดินไปฝั่งแล้วแม่เดินวนนี้นะ
เป็นนางแบบอีกรอบหนึ่ง
ใช่ใช่แม่ขึ้นมาตรงนี้เลย โอเคขยับมาอีกก็ได้ครับโอเคงั้นเราเดิน ไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวให้ช่างภาพนะ
3 2 1เดินมาเลยแม่
หมายถึงเราอะโดนแบดอะใช่ปะ วันอะ เวียงสะบัดเลย
ทีนี้เดี๋ยวผมจะขอจะถ่ายที่มือเสร็จแล้วจะขึ้นมาที่หน้าขออีกรอบหนึ่งแม่ก็ยิ้มมองสวนไป
เนี่ยเห็นไหมชินกล้องแล้ว
ต้องบอกแม่ยิ้มนะ
แม่ชินกล้องแล้ว
เอามือเหมือนเดิมมือเหมือนเดิมแม่
ไปกินภูไทย ฮะ ไปกินภูไทย
มาตรงนี้เริ่ม
แม่ไม่ต้องจับก็ได้แบบลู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 บ
ไม่ต้องจับ
โชว์ตูด
เอาใหม่นะแม่เอาใหม่นะ
แม่ถอยหลังนิดนึงครับถอยหลังก่อน โอเค
3 2 1แม่เดินมาเลย แม่ลูบๆปล่อยไป เดินเข้ามาเดินเร็วกว่านี้นึง โอเคกล้องจะขึ้นไปที่หน้า แม่ยิ้มหน่อย
น้องไม่กัดเข้าได้ค่ะ กลัวน้องกัด
เกือบดีเกือบดี
ตากล้องจะล้ม
ตรงนี้เลย
กลัวน้องกัด น้องไม่กัดค่ะไปเข้าใกล้ได้ค่ะ
3 2 1มาเลย แม่มาเร็วกว่านี้นึง
อีกนิดนึง อีก
ขึ้นหน้าข้างหน้า
อีกคืออะไร บอกพี่แฟงอ่ะเอาแบบนี้
ครับเรียบร้อย
เลย
ถ้าเรามีแบบเนี้ย
อีกแล้วเหรอจะซื้ออีกแล้วเหรอบริษัทซื้อเยอะมากนะพี่ ทำไม
ก็จะได้ถ่ายเบื้องหลังการทำงานเราไง
โปรโมทเลยติดตามช็อตสวยๆเมื่อกี้ได้ที่
ได้ที่ไหน
รวยลั่นทุ่งรุ่งอรุณ โคตรขายอ่ะ แต่เขารู้นะ
ได้
แม่เดินมาก็ทำนี่ฮะ
รวยลั่นทุ่งรุ่งอรุณค่ะ
ขอตัวซีหน่อยครับแม่
อะไรคือตัวซีอะ
ผู้หญิงก็ทำ
อ๋อ
ป้าแล้วยัง
เดี๋ยวแม่ถอยหลังนิดนึงแม่ยืนตรงนี้
อันนี้สไตลิสต์
วัวไง
ช่างภาพกับสไตลิสต์
แบบท็อปมุมมาแม่เดินหาแล้วก็แม่หยุด ก็ยิ้มให้กล้อง
เฮ้ยเอาแบบแทงเข้าหลังไหมแล้วก็ไป หน้าอีกทีหนึ่งอะ ที่แบบเดินเดินเดินแล้วก็แทงเข้าหลังแล้วก็ไปโผล่อีกทีข้างหน้า
ได้
เออ
ทุกคนหลบ
ทุกคนหลบทุกคนหลบ
แม่มาอยู่
ไปอยู่นู่นเลยอยู่นู่นเลย
ตัดต่อตัดต่อต้องไอ้นี่นะต้องให้สัญญาณตัดต่อไปด้วยนะ
โอเคแม่ ตามตั้งแต่ตัวครึ่งตัวแม่เดินหันหลังก่อนหันหลังก่อน
แมวนี้จะแทงเข้าหลังแล้วเดี๋ยวไปต่อข้างหน้า
3 2 1เดินตรงไปเลยแม่เดินตรงไปเลย มองซ้ายมองขวามองสวน
ผิดหรอ
ท็อป เอาแบบ เดินท็อปเดินเข้าไปแล้วก็ปิด
ปิดที่หลังอ่ะปิดที่หลังปุ๊บแล้วเดี๋ยวท็อปค่อยไปต่อ
ถอดจากหน้าออกไป
อ๋อได้
MUT
มา อีกรอบนึงนะครับ
ต้องครีเอทีฟแล้วไม่เก็บนี้มารอบนี้
หัน ไป
ไหนเนี่ย มีไม่มีเพราะไม่โทรหาเกษตรกรเลย
โอเคมองไปแม่มองสวนไปมองซ้ายมองขวา ดีแม่ไม่ต้องเดินแม่เอาใหม่ยืนตรงๆนี่แหละ มองซ้ายมองขวา มองซ้ายมองขวา หันไปมองด้านซ้าย
โอเคยืนที่เดิมครับ ไป มูฟ
สวยกัน
นี่
นี่แม่
ข้างหลัง background เป็นข้าวโพด
แม่เดินมา
อยู่กับสารด้วย
เจ้าที่แหละ
อยู่กับสารซะด้วยทางนี้
เจ้าที่แหละ
2 1เดินมา2 ก้าวแม่ กล้องขึ้นมาแล้วยิ้มให้กล้องหน่อย หยุดเลยแม่หยุดแม่อย่ามองทางอื่นเอาไว้ มองกล้องทางไว้นะแม่
ไอ้ปางเอ้ยนี่มันเป็นทางแบบเองอะ
เตรียมตัวครับแม่3 3 2 1เดินมาแล้วครับเดินมา ก็ยิ้มยิ้มครับจ้องค้างไว้แม่หยุดเดินครับ
แกล้งแมวเนี่ย
โอเค อีกรอบนึงครับ ค้างไว้
ให้เดินเร็วๆเลยได้ไหมครับให้เดินปกติเลยได้ไหม ให้เดินปกติเลย
อันนี้สไตลิสต์
เดินมาเลยครับเดินมาปกติเลย เดินมาเลยครับเดินมาเลยยิ้มยิ้มโปรยยิ้มไปข้างหน้า เดินผ่านไปเลยครับ
เดินผ่านไปเลยครับแม่
เดินไปเลย
โอเคจบ
ติดตามช็อตสวยๆได้ที่
พอแล้ว
ไอ้นี่แหละไอ้พวกหนังเถื่อนอ่ะ
กลัวแล้ว
กำลังดูรีวิวเลยขึ้นมาแล้ว เหลืออะไรอีก
หมดยัง
หมดแล้ว
หมดแล้วโดนบินแต่เมื่อเช้าแล้วเอาอีกรอบไหมล่ะ
เอาโดนแบบแม่อยู่ในนี่ปะล่ะ
ในแปลง
ไหนๆก็จะหมดแล้วเนี่ย
ในไร่ข้าวโพด
ทุ่งใช่
แม่บอกอีกแล้วเหรอ
แล้วเหรอ
ไม่พ่อเอียนไปแล้ว
เอาแล้ว ไม่ตกหรอกไปแล้ว
แม่ค่ะ
ไปตัดพุท
แม่เดี๋ยวหนูขออีกช็อตหนึ่ง เดี๋ยวจะให้บินโดรนแล้วก็ให้แม่อยู่แบบกลางสวนแบบใหญ่
อันนี้ไม่ได้ใช้งานท็อปหนักนะไม่ได้แกล้งท็อปนะแต่ท็อปชอบ
งาน
สุดท้ายแล้วจริงๆ สุดท้ายแล้วจริงๆกะว่าจะจบแล้วเชียว
อันนี้เราไม่ได้แกล้งท็อปนะ
ไม่เลยเราไม่ได้แกล้งใครเลยเราเก็บของแล้ว
ปรบมือให้พี่ทำ ให้ทีมกำลังใจเหรอ
คือกำลังใจ ติดตามช็อตสวยๆแบบนี้ได้ที่
รวยลั่นทุ่งรุ่งอรุณ เออเราก็คัดไปเลย